เนื้อก็สดๆ คือเก่าหั่นล่ะ นี่ผักกับเฮา หั่นเรียบร้อยครับ อันนี้มะระนะครับ แก่แน่ ออกเหลืองๆ แล้วนะครับ ส่วนแจ่วเพี้ยพี่น้อง ข้นคือเก่าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ บ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับ กับเนื้อคือเก่านะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่มาติดตามใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามบ่าวเพ็ชรเนี่ยนะครับเนาะ หลายคลิปที่ผ่านมานี่บ่าวเพ็ชรไปแซลมอนพี่น้อง ไปกินเนื้อแซลมอน โอ้ บ่เข้ากับบ่าวเพ็ชรนะ พี่น้องกับเอฟซีนะครับ บอกว่า โอ้ บ่เข้ากับบ่าวเพ็ชรหลายเนาะนะครับ หลายท่านนะครับ ว่าบ่าวเพ็ชรก็คิดว่าจั่งซั้นละนะครับเนาะ แต่ว่ามีเอฟซีบอกว่าลองเอาแซลมอนมากินลองเบิ่งดูนะครับ บ่าวเพ็ชรก็เลยว่า เออ เอา ลองตามเอฟซีเบิ่งนะครับ บ่แม่นแนวบ่าวเพ็ชรหรอกนะครับ แต่ว่าก็กินได้อยู่ กินได้อยู่นะครับ แต่ว่าคันสิให้กินได้แบบสุดยอดนี่ก็นี่ละ เนื้อพี่น้องเนาะ มา วันนี้คือเก่านะพี่น้อง หั่นเรียบร้อยเบิดละ หั่นไว้เรียบร้อยละ ได้เนื้อสดๆ นะครับ เครื่องในมันนะครับ มีตับ 30 กีบ คันแทนานะครับ มีไข่หลังนะครับ ผักกับก็อื้อซ่าเลยนะครับ มื้อนี้มีมะระพร้อมเด้อพี่น้องนะครับ ก็พริกสดๆ เก็บออกมานะครับ แจ่วเพี้ยก็เรียบร้อยละนะครับ เหลือแต่กินนะครับ ช่วงเที่ยงๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับ ตื่นสวยเนี่ยนะครับ ก็เลยไปเที่ยง มานะครับ แจ่วเพี้ยก็ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งก่อน เนี่ยพี่น้อง เนื้อก็สดๆ คือเก่าหั่นล่ะนะ อันนี้ผักกับเฮาครับ หั่นเรียบร้อยครับ นั่นนะ อันนี้มะระนะครับ แก่แน่ ออกเหลืองๆ แล้วนะครับ ส่วนแจ่วเพี้ยพี่น้องเบิ่ง ข้นคือเก่าเด้อพี่น้องเบิ่ง มา ได้เวลาแล้วพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บกว่าสุเทื่อ กับข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งเช้านี่ล่ะพี่น้อง อาจจะเย็นแน่นะครับ แซ่บคือเก่า คำใหญ่ๆ เลย มา โอ้ บ่ได้กินหลายคลิปเด้อพี่น้อง เนื้อเนี่ย มื้อนี้หั่นแบบลูกเต๋า 30 กีบพร้อมนะครับพี่น้อง นี่ มะระพี่น้อง ครับ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้องคุณ นี่ นี่ ตุ้ยแจ่วเพียหลายๆ ฮะ วางมือกับบาดวะ พี่น้อง ยัง ดูนะ 30 กีบใส่พร้อม ตุ้ยใส่หลายๆ นี่ นี่มีตับพร้อมแล้วเนี่ย ตับพร้อมพี่น้อง ครับ เนื้อ ตุ้ย คักมื้อนี้พี่น้อง แซ่บหลาย คักคัก ตับใส่กับเนื้อบัดนี้ เบิ่งพี่น้อง มีไงเลย ถ้วยลงไปนี่ นี่ คักพี่น้อง บ่าวเพ็ชรบ่ได้หั่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ยังกินบ่เบิด พี่กินแล้ว ผัก แซ่บอีหลี 30 กีบ นี่ ซ้อนดู ครับ ไข่หลัง เนื้อ ใส่หลายๆ อย่างเด้อพี่น้อง เอฟซีบอกว่า เออ เฮ็ดคือบ่าวเพ็ชรแซ่บดีว่าซั่น ลองเบิ่งพี่น้อง บ่เชื่อนะ นะครับ นี่เฮาซื้อหลายๆ อัน อันละหน่อยนะครับ มาใส่หลายๆ อย่าง ใส่กัน ใส่แล้วก็คำใหญ่ๆ ไปเลยบัดนี้ ตุ้ยเจียวเพียแบบนี้พี่น้อง คำใหญ่ๆ บัดนี้ น้ำเขา ตามด้วยผัก เบิดเท่านั้น แซ่บ สุดท้ายพี่น้อง อิ่มละ เป็นคำใหญ่จังซี่ละ นี่ เกลี้ยง คัก แซ่บ คลิปนี้ก็กินเนื้อ คือเอากลับมากินเนื้อนะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดก็ขอให้พี่น้องนะครับ แนะนำติชมได้นะครับเนาะ ใต้คอมเมนต์นี่นะครับ คันถูกใจก็ให้กดถูกใจให้บ่าวเพ็ชรแน่นะครับเนาะ สำหรับคนมาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามพี่น้อง แล้วก็กดกระดิ่งพร้อมนะ นะครับ สิได้เบิ่งนะ เวลาบ่าวเพ็ชรเอาลงคลิปปุ๊บ ลงยูทูบปุ๊บนะ แจ้งเตือนได้ติ๊งนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะ บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุดเทื่อพี่น้อง